โอเคครับ วันนี้เราจะมาดูโจทย์แนวแข่งขันของระดับป.6 สอบเข้าม.1 บ้างนะครับ เป็นข้อที่น่าสนใจข้อหนึ่ง คือข้อนี้นะครับ ถ้าไม่รู้สูตร เราจะทำไม่ได้เลย เราดูตัวเลขดิเขาบอกว่าให้หาผลบวกของเลขโดด ของผลคูณ 999,999,999 คูณกัน 2 ตัวเนี่ย เราจะทำยังไง ถ้าจะมานั่งตั้งคูณเนี่ย คูณทั้งวันก็ไม่เสร็จนะครับ คูณทั้งวันก็ไม่เสร็จ แต่มันมีทริคอยู่นะครับ มีทริคเราดูตัวนี้ 999,999,999 เนี่ย ครูเขียนเป็น 1,000 ล้าน ลบด้วย 1 ได้ไหม ความหมายเดียวกันไหม ความหมายเดียวกันนะ ลบออก 1 มันก็จะได้ตัวนี้นะ โอเค แล้วตัวหน้าครูเขียนเหมือนเดิมนะครับ 9 9 ตัวนะ แบบนี้นะครับ คูณ พอเราเปลี่ยนในรูปนี้เสร็จ เราก็คูณกระจายใช้คุณสมบัตินะครับ การคูณกระจายเข้าไป ทีนี้ไอ้9ล้าน999 ล้านกว่าเนี่ย พอไปคูณกับพันล้านเนี่ย มันก็คูณไม่ยากครับ เราก็เอา0 9 ตัวตัวนี้มาใส่เป็นคำตอบไว้ก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะครับ แล้วใส่เลข 9 ด้านหน้ามันอีก 9 ตัวใช่ไหมครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะครับ อันนี้คือผลการคูณ ผลลัพธ์การคูณที่เราได้ แต่ว่าเราก็แทบไม่ได้คูณอะไร เพราะว่าตัวเลขมันแค่เติมศูนย์เข้าไปนะครับ แล้ว999 ล้านตัวนี้ไปคูณกับลบ1นะครับ มันก็คือเลข 9 9 ตัวนั่นเองนะครับ ครูก็ใส่เลข 9 9 ตัว เลข 9 9 ตัวนะครับ เลข 9 9 ตัว แค่นี้เราก็เอาตัวเลขลบกันครับ ตัวเลขมันอาจจะเยอะแต่ว่าพอเราลบกันแล้วมันก็ไม่ยาก ตัวนี้ตัดเหลือเลข 8 ตัวนี้เป็น 9 9 9 9 9 9 9 9 ตัวสุดท้ายเป็น 10 ใช่ไหมครับ เป็น 10ทีนี้เราก็หาผลลบนะครับ ลบออกมาทีละตัว ตัวนี้เหลือ 1 0 0 0 0 0 0 0 9ลบ9เหลือ 0ตัวนี้ก็เหลือ 8 แล้วก็ 1 2 3 4 5 6 7 8 เลข 9 อีก 8 ตัวใช่ไหม1 2 3 4 5 6 7 8อ่ะแค่นี้ครับเราก็ได้คำตอบแล้ว ทีนี้เขาบอกว่าเขาถามว่าผลบวกของเลขโดด หมายความว่าเราต้องเอาตัวเลขที่เป็นผลลัพธ์เนี่ยทั้งหมดบวกกันนะครับ เลข0เราก็ตัดทิ้งได้ มี 9 อยู่กี่ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 8 ตัว 9 8 72 ใช่ไหม9 8 72 แล้วก็8บวก1ตัวนี้เป็น 9 ก็ 72 มาบวก 9 ฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบ 72บวก9เป็น 81 ผลบวกของเลขโดดข้อนี้ก็คือ 81 ครับ